สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะ ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้เนาะตรงกับพลังงานตัวตนของคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ไพ่ขึ้นนะคะ มันเปิดจากสำรับคาวาอี้ทารอตนะคะ The Hangman Page of Coins นะคะ Six of Wands Four of Cups แล้วก็ Seven of Coins พลังงานที่ขึ้นมามันจะมีในเรื่องของการที่คุณได้เรียนรู้อะไรในช่วงเวลานี้เนาะ ใช้เวลาศึกษาใช้เวลาเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันมีการแบบเพิกเฉยละเลยกับบางเรื่องบางทิศทาง เออเหมือนเราพยายามจะโฟกัสให้มันถูกจุดมากขึ้นเนาะ มันมีการนิ่ง การเบรก การพัก การชะลอกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ด้วย ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมานะคะมนคิดว่าช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเบรก คุณอาจจะพักกับเรื่องความรักมาพอสมควร ก็อาจจะเป็นช่วงให้คุณได้แบบ healing ได้คิด ได้ตระหนักกับตัวเองในหลาย ๆ แง่มุมความรู้สึกเนาะ แบบได้อยู่กับตัวตน อยู่กับพลังงานของเรานะคะว่าแบบเราจะไปในทิศทางไหนเนาะ คือมนคิดว่าต่อจากเนี้ยมันจะมีโอกาส มี opportunity อะไรเข้ามาหาคุณ โอกาสในการที่จะได้เริ่มต้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะ ในช่วง step เวลาต่อจากนี้นะคะ แล้วก็มันน่าจะเป็นไปในทิศทาง เป็นไปใน way ที่เราจะได้ได้มีโอกาสของการ success การมี passion การมีพยายาม การมีความพยายามกับสิ่งต่างๆของเรามาก่อนหน้านี้นะคะ เออ มนคิดว่าน่าจะได้มีโอกาส ในการที่จะได้ก้าวต่อได้ไปต่อในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ ทีนี้คือเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะ การประสบความสำเร็จในชีวิตเป้าหมายหรือว่าแผนที่คุณตั้งเอาไว้ มันมีโอกาสที่จะ success ด้วยกับความพยายามที่เราตั้งใจมาก่อนหน้านี้นะคะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทิศทางนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะทิศทางแนวทางต่อจากนี้นะคะ ใครที่เขานะคะ จะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนนะคะ ชาวธาตุไฟเรามาดูซิว่าพลังงานเขาจะเป็นยังไง ไพ่ขึ้น Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบ มีพลังงานสองไม้เท้า The High Priestess ค่ะ มีอะไรจ๊ะ Wheel of Fortune มันขออีกหนึ่งใบนะ โอ้ยมันว่าคนคนนี้มาในจังหวะมาในเวลาที่เหมาะสมนะคะ มาแล้วมาหยิบยื่นมิตรภาพ หยิบยื่นแบบโอกาส หยิบยื่นข้อเสนอดีๆนะคะ ให้กับตัวตนของคุณด้วย เอ่อ มันมีลักษณะของความเป็นไปอะ ที่แบบว่ามันคิดว่าคนคนนี้เขาดูมีความน่าค้นหา มีเสน่ห์ดูน่าสนใจนะคะ อืม มีทิศทางของการมอง การส่อง การประเมิน ดูแนวทางในความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ มีเวของการที่มนว่าคุณจะได้ ได้เห็นว่าคนคนนี้เขามีพลังงานของการเป็น partner อาจจะเป็นในรูปแบบของมุมมอง รูปแบบของทัศนคติอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น อืม ทัศนคติแนวความคิด จังหวะโอกาสอะไรต่างๆนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าแนว แนวโน้มอะ แนวโน้มแล้วกันเนาะ มันจะมีจังหวะตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือพลังงานที่ขึ้นมานะ มันคือว่าคนคนนี้เขาน่าจะมีคุณสมบัติอะไรที่ตอบโจทย์ความเป็นแบบ partner ของคุณได้ดีอะ อืม มีพลังงานตรงนั้น แล้วก็เหมือนกับมุมมองทัศนคติการวางแผนวางแผนชีวิตในอนาคตอะค่ะ มัน มันน่าจะมีการสอดคล้องสอดรับกับคุณได้ เออ ประมาณนี้ ก็คิดว่ามีเวที่จะแบบดีต่อใจอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราขอไปดูกันหน่อยว่าการ take action นะที่ชาวธาตุไฟจะได้รับเนาะ จะเป็นอย่างไรบ้างอะ ชาวธาตุไฟจะได้รับการ take action อะไรคะ การ Take Action มาถึงชาวธาตุไฟ มีพลังงาน The Chariot นะคะ มีพลังงาน The Sun มีพลังงาน The Emperor The High Priestess นะคะ มนว่ามีคนที่เขาจะ planning วางแผนวางแผนในการเข้ามาเนาะ มัน มันเป็นอะไรที่แบบอาจจะล่าช้านิดนึงนะ เพราะเรารู้สึกว่าความเป็นไปหรือแบบทิศทางในการที่จะเข้ามาของเขาอะค่อนข้างใช้เวลามากกว่าที่คิด เออ ค่อนข้างใช้เวลานิดนึง แล้วก็มัน มันอยู่ใน step ของโอกาส อยู่ใน step ของอะไรที่เขา เขา plan ไว้แล้วแหละ แต่มนว่าเขา เขาค่อนข้างช้า ถ้าใครแบบคาดหวังว่าเฮ้ยคนคนนี้จะมาอย่างรวดเร็ว ฉับพลันทันด่วน ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือรู้สึกว่าเขาค่อยเป็นค่อยไปในการที่จะเข้ามาเริ่มต้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ด้วยลักษณะมนคิดว่าเขาค่อนข้างมีเหตุมีผล มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเอง คือทำอะไรแบบใช้เหตุใช้ผลค่อนข้างเยอะ เวลาที่เขามองความสัมพันธ์อะ คือมองไปในระยะยาว มองไปในระยะไกล แบบว่าจะไปต่อในทิศทางไหนยังไงนะคะ มีเรื่องของแรงดึงดูด มีเรื่องของแนวทางอะไรบางอย่าง คือรู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นอะไรที่มันดึงดูดซึ่งกันและกัน อ่า แนวโน้มการ take action บางอย่างมันแอบมีความคลุมเครือในรูปแบบที่บางทีเขาทำอะไรแล้วมันเป็น step ที่ช้า ก็อาจจะทำให้คุณเกิดความสงสัยได้เหมือนกัน ทีนี้มนจะดูให้ว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคนคนนี้ที่จะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนนะ อุ๊ย มีพลังงานหกถ้วย มี The Magician มันจะมี Memory มีความทรงจำบางอย่างที่เกิดขึ้น แต่บางช่วงมนว่าคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย แต่ก็เห็น Inspiration เห็นแนวโน้มการต่อยอดการไปต่อนะคะ ปัญหาอุปสรรคเราเห็นไหม ก็ ก็มีที่เราเห็น แต่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าจะต่อยอดได้อะไรประมาณนี้ พลังงาน The Magician เขาอาจจะมีคุณสมบัติหรือมีอะไรที่ใกล้เคียงกับเป้าหมายหรือแผน เอ่อ ที่คุณเคยอยากจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตด้วยก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานที่ขึ้นมานะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วมีพลังงานยังไงอีก อ่ะ คำแนะนำจากไพ่จ้า คำแนะนำไพ่อยากบอกอะไร King of Pentacles สามดาบ แล้วก็ The Devil อย่าให้แบบปัจจัยภายนอก มันมีผลต่อความรู้สึกคุณแบบมากมายขนาดนั้น เออ แบบอย่าให้ปัจจัยภายนอกมันแบบมามีผลแบบจนเกินพอดีเกิน limit นะคะ อืม การ healing การเยียวยา แรงดึงดูดทิศทางที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็มันรู้สึกว่าอาจจะต้อง คือเราเราก็มีความจริงใจให้กับตัวเอง มีความ รู้สึกว่าชัดเจนจริงใจกับกับตัวเองใน way ที่มันถูกต้อง เออ เลือกเลือกในเส้นทางที่ใช่ แล้วอย่าลืม healing ตัวเองด้วย คือก่อนที่คุณจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อะนะคะ อ่ะทีเนี้ยมีพลังงานของชาวพิจิกนะ ที่อยากจะเข้ามานะคะ ชาวเมษจ้า และชาวสิงห์นะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ